เอาพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆอีกเฮายังอยู่ในลำเซอีกคืนนึงหลังจากเฮานอนเมื่อคืนนี่พี่น้องฝนตกหมดคืนแต่ว่าน้ำเซขึ้นเบ็ดต้องเฮาใส่ไว้เมื่อวานนี่ถือว่าเรียบร้อยแต่ว่าเฮาก็กู้มองมา แล้วสิไปอัดปากหวยนี่ใกล้ๆแหละ นี่แหละบ่เฮานอนเมื่อคืนนี่พี่น้อง ผ่านโซนก็ผ่านนั่นก็ไปแหละ นี่ มองเฮาเรียบร้อยเฮาสิไปอัดปากหวยเฮาเฮากู้มาเมื่อคืนนี่พี่น้องไปได้น้ำเซขึ้นแห้งบ่ เอาบ่ผ่าเด้
ถ่ายไปทางทางค่อยค่อยเฮาสิเข้าไป
ฮะ
ทางทางเมื่อเฮาสิเข้ามา
เบ็ดหน่อยเบ็ดใหญ่เฮาหมดชิดบ่จักเด้
เม็ดทิศ
อ๋อเบิ่งเฮาคือเดือนวาดนี่ เธออันนี้ขึ้นมาพี่ โอ้ย โอ้ยนะ อ๋อใส่เครื่องเลย ผ่าหน่อยนะมึง
โอ้ยพาหน่อยบ่ซั่น
โอ้ยเขาเอวเขาได้มัน งามขึ้นนะเดี๋ยวโอ้ย
โอ้ ทางทางอีก
เขาได้ผ่าหน่อยจะชิดดีๆ เมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องนอนทั้งรับทั้งพันนอนกับบ่คักปานใด ฝนหัวใส่พะยางบ่คักปานใดเพราะว่าเฮาถือพะยางบ่คัก อยู่เฮือนน่ะคือว่าแดดแดดเลย เฮาก็ปั่นกันไปพี่น้องนายพรานสองคนขึ้นบกเฮาเมื่อยเลาะแล้วทั้งบกกันลงทั้งน้ำกับ นายพรานเพิ่นเอง สิเสียบเบ็ดเลยแท้แคมพังมื้อนี้ เนาะ ไปแล้วไปแล้ว อืม จับดีได้มันเมินได้ผ่าลอยลงมาแล้ว เขาไอ้ได้บัดหนึ่งเลยจะไปได้ไอเลย
ทางใดล่ะ
ทางพละ ไอไออยู่ทางผ่านะก็หอกนะ
คือว่าดังอะ
หักมากแห้งเลยเนาะ ถือว่าเบ็ดเฮานี่หมดชิดเลยเบ็ดนี่
ไม่คิด
หมดชิดเลยเบ็ดเลย
อืม เออ
โอ้น้ำหมากแห้งเลยโอ้ยตาย ขึ้นแล้วตะเวน
โอ้มันเด็กหน่อยเนาะ
ฮะ
ไอ้กระทำนี่ฝรั่ง
นี่เราสิ กลางหมอง
พัดอัน
เอาแล้วมัดชิดเลยเบ็ดหอยเนาะ
อืม
โอ้น้ำบ่แห้งคุณพ่อเดี๋ยวบ่
นั่นที่โยที่เขาผุนเขาไหน
เขาตัดอาหารเนาะ
ฮะ
เขาตัดมาเนาะใส่
ท่านหันบ่
เออ
เฮ้ยเขาไหนผุน
เขาใส่อยู่ไหนบ่
เออ
ในนั่นบ่
เออ
เออ หมดชิดเลยเบ็ดเฮาเนี่ยเอาบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
อืมในตลาด
โอ้เบิ่งน้ำมา ขึ้นแห้งเลย นี่เอาสิอัดปากหวยเรือบ่แม่นบ่เฮากลางนี่บ่
แม่นไม่ผุน
เรือ
กลางข้างในนี่
อยู่ไหนเห็นบ่เฮากลางบ่
นี่
โอ้บ่หกบ่บ่เสียว คือหกแท้นี่ เขาได้บ่
เขาได้บ่ เขาได้ เออเขาตัดทางเขาไป
หรือว่าไป ไปเขาเบิ่งนั้นเบิ่งนั้นบ่จักทางเขา
ฮะ
เบิ่งนั้นบ่จักทางเขา
บ่มันหกเขาไปไม่ใช่ทางนี้เลย
เห็นบ่
เออ
เฮาทางเนาะ
เข้าทางเอาเออ
เอายับเข้ามาอีกเขาเลยเห็นแต่เขาเว้าแล้วอัดปากหวยอัดปากหวยฮะก็เห็นนั่นนี่ น้ำหวยเนี่ยขึ้นมานี่ เบิ่งน้ำเสกไหลแห้งๆ <coughs> ปกติหวยตอนนี้เฮาสิขี่เหือเขาบ่ได้บัดนี้ขี่เหือเขาสบาย อันนี้ให้นายผ่านเพิ่นประสบการณ์ด้านนี้สุดยอด
โอ้บ้าครับ
ฮะ
มันช็อตมันติ
เป็นหรือบ่
เออ
ตะกี้เขาบอกเป็นหาบด้วยกันอัดปากหวยเนี่ยเนาะ
ไม่
ก้อนเลยบอกก้อนเดี๋ยวยังมาพี่ โอ้ย หกนี่ เอ้ยจัดดู เอ้ยจะมัดอะไรกันย้ายๆพี่หมองเนาะ
อืม
น้ำกำลังมา
กำลังมาเลย
เออ ขึ้นบนเวทใหญ่เขาเลยอย่ามานวมนวมอยู่เห็นป่ะ ต้องแห้งเลยหนามเลยป้าตุ๊โต ไล่มาไล่มาอ้าวบาด คน อะไรนะ มันไม่ได้เถอะอะไร โอ้น้ำขึ้นแห้งเลยเราเอ้ย ยังนักหมด ฮะ เพิ่ม น้ำขึ้นแห้งเลยเหรอ เป็นไงไอ้ยังไงเนี่ย
แต่เขาไอ้คุณจะไปแคตเตอรี่อยู่จัก
เออ
เรียบร้อยแล้วจ้าฮะ
ไปไปที่แต่คนไปเฮ้ย ว่ามีก็หอบเจ้า
นี่แล้ว บ่ยิงไปที่ที่แสดง
บ่บ่แม่นนี่ไอ้คือกกไม้ไอ้คือเทิง บ่แม่นบ่แม่นขอโทษดอกคนหลายเนาะ
โอ้ มันขนาดคนออกแล้ว
มาแต่ใส่หม้อง กัดปากหวยมาหน้ามากมันสิขึ้นซองเบิ่งเบ็ดใหญ่แล้วเบ็ดน้อยเบ็ดใหญ่จบเลย บ่ขึ้นก็ได้
มีมองข้องเลย
นี่มันคล่องเลย น้ำแห้งขึ้นหลายเลย ในพาดว่าเอาความปลอดภัยไว้ก่อนคันไปน้ำไม่แห้งเลยเรือเฮาป่าเลยลมได้เด้ คือว่าพันโชนไอเนาะ
อุ่นบ่เขาเย็น
ใช้ชีวิตเขาเย็น บ่บุญก็ได้ดอก
เขาหนึ่ง เต่านี่
บุญมันนะมันบ่ทันอะไรดอกกินดอก โอ๊ยเริ่มถือเขียงมาเนาะ ไม่ได้กบเด้
ตัวใหญ่
คนปอดคนผ่าในหมูไก่ไหนเนาะ
เยี่ยมไหน
ฮะ
เอาหมูได้
<laughs> ตัวไอ้วันนึงปึ้ง
อะไรเงินบ่เสียงมาหนึ่ง
ไปหนอ
ท่านทุนถ่ายอยู่พุ่นแล้ว
ไปบาดเดี๋ยวพี่น้องไปใส่เบ็ดน้ำขึ้นแห้ง สองเถื่อพยายามมองกับบ่เห็นยังจะไปสามคนมัน อย่างงี้ในพานเฒ่ามันไปขีกมันจังมานมันลองเบิ่ง เอาปันซูนไปมัน สองเถื่อไปจอบเบิ่งมองก็ยังบ่ถือ นี่ลายเลย
ดินโค้งเด้
อ๋อตัวจะเป็นยังไงนี่ เอาตัวนี้ไปเดี๋ยว
หัวมันหัวฝนสิตกได้หวาน
มันโหได้เดือนมันโหก่อนเลย
อืมมันหนักขึ้นนะ
มันโป๊บเป็นม่อนขึ้นก่อน
โอ้ยเบ็ดกับหอง กังเวทใส่น้องเบิ้ง ตอนกังเวทเนี่ย
กลางเว้นนี่แหละไปง่ายมาง่ายผู้หุงตะแจง คืนหายตัวไปก็คือสิบ่อยากหานเฮาเบิ่งกันนะ
จักไพ่ตอนในโลกเชก็ยังบ่หานกันต้องเอาไม้ไผ่เหือยังบุกะอะไร
ลงกินน้ำยังบ่หานอยู่
รอบที่สองเลยบ่จอบเพิ่นจังเอา เขาไปที่เสือทางทึ่งแต่ว่า ยังมาลงตอนหักน้ำจึงเลยได้เนี่ย เป็นกะตีมัดเลยเบ็ดถอนบ่ยังจักดีเลย พูนในในบนในในเขาซึ่งนี่นี่ บ่ พูน เออ
โอ้เลิกเด้ เลิกกูประมาณนี้ตีวะ
น้ำคือสกัน
ไปเอา ตามเลย อะ มาฮักเขาว่า ว่าน้ำสิลงแห้งก็ได้แห้งขึ้น ลงบ่น้ำมันจะว่าขึ้นบ่
ถึง
ยังขึ้นเนาะ
มันผลไม้ พี่เสียมาขังพี่ พี่เสียมาขังเออ
ไปทางเขาโลด ทางในคอนมันมากหนามันแห้ง นี่จ้ะ
แล้วบางเฮาก็ขึ้นเทิงจึลอยลงที่ บ่ได้ได้ ขึ้นฮอดพุ่นลอยลงจากสะพังเขาเลย
แบบนั้นบ่
อ้าวผู้สะพังเขาอยู่เทิงผู้
เอาไปเลยละที่ไปเลย
เอายาชุดเธอ
บ่พูดได้ตัวเห็นบ่
อย่างไรไล่มาคอน ต้องเอาพื้นบ่
น้ำไม่แห้งไปนะ
ฮะ
น้ำแห้งฟังเถอะบุญ
ทางเขานี้ว่าหนามแห้ง
ฟังมันนะ
ทางบางนั่นเหรอ
เออ
มันต้องเวินเวินมาก
มันขัดขึ้นเลยดิ แล้วตกคลองผมเลย ทางแค่แก่เนาะ
อยู่ได้
อืม
ทางเท่าแก่
ทางแค่แก่
อะไรยังยังไหม นี่ตาหัวก็แล้วเพื่อความเหมือนทางลูกหนูเวลาเพื่อ นี่เนาะ
ฮะ
หัวเลย
มันไฟเหือช่องอัน คนสามคน
ไอ้ล่ะค่ะ มีท่องหูเด้
เออ
มาทางไหนหักบอลนะเด้ แต่ว่า
บ่นะบ่คนละที่ได้เด้อ
นี่แหละนะ
อ๋อจะมาลืมไว้พันชวนเอ้ย
มันท่านห่อไหน
บ่ได้ลืมนะนี่นะ
เออ
พูดพูด
แม่นบ่
ฮะ
นี่นะ
<laughs> คันก็คืนจบ คันก็คืนจบเกมเลย
โอ้นี่นะนี่นะนี่นะก็ยังว่าพุ่นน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 าอยู่
<laughs> ลืมเลยพี่น้องเนื่องจากว่ามันหนามันเสมอเลย
ก็ยังว่าพี่นะพี่นะก็ยังว่าพุ่นนาพุ่นนา เช่นที่เจ้าเองว่าว่าบอก
โอ้ เบ็ดเอาใส่หวานปักหลายเสียหมด ไปลองใส่รอบที่สองใส่ใหม่เบิ่ง เห็นอยู่บอนชาอันเดือนนี่เนาะ พอได้แก้ <laughs> เฮาซอยสำเถื่อไปเปลี่ยนเพิ่นไปบัดนี้ไปสองคนเพิ่นไม่ได้เฮาไปใส่น้ำเพิ่นนะ
ใส่ตืมอีกบอลใหม่แห้งคักไป
เออเพราะว่าน้ำน้ำมันลงมันแห้งเลยไปสองคน
น้ำลงแล้วน้ำลงแล้วบัดนี้
น้ำลงบ่
ลงแล้ว
แน่
ลงแล้วคืบหน่อยหนึ่ง
คักเนาะ
อืม
โอ้ แกงแล้วกันแบบสิ
แห้งแล้วใส่น้ำคือเก่าอีก
เออ อืม ขนาดมันลายเอา อืมเก่งประหลาดเนาะอันนั้นเผาปรากฏปรากฏโขก
บริเขาก็จะต้นปูและซ้ำพึกแดกใช้เชิดเจ้าสิกินได้
เอาไปเข้ากัน กินไม่ได้
แน่บอกเขาได้ยังหัวมันเขาใช่
มันกินมันมิ้นอีก
มันกินบ่ได้มันหมิ่น
เออ
ทั้งคืน
ว้ายเขาว่า
ทั้ง คืน
กินบ่ได้มีโต๊ะอันนี้เขาว่า
<laughs> นะ โอ้ผิดพลาดด้านเถื่อไปยังดอก
ให้ไปแดกให้ไหน ตบอย่าให้ไปแดกแล้วก็โตมา
ไปยังดอกทุกคนยอมพลาด
เออ ต้นมินเราต้นแช่
ประแดกฉันมันมินคือโต๊ะ รักโต๊ะ
ทุกคนยอมพลาด โอ้ยยามจะได้เถียวพอชิได้เยอะโอ้ช่วยๆคนถือเนาะ
ห่วยดีๆได้
ช่วยๆจากถือเออได้กินตัวหนึ่งมันง่าย โอ้ที่สิบเพชรเพชรตรงนี้ เอาตัวสีแดงๆใส่กระบะ อืม อืม ใส่ผักกระแยงนะป้องบ่ได้เพิ่นบ่ได้ยากนะ บ่ได้โหงเลย อย่าเนาะ บ่ได้โหงสาวเห็นได้สิ
เราอยากไปเห็ดปลาแดกตู้อันนี้ปลานาวจะหน่อย ตู้เขามือเขามือเขามือ
โอ้เซ็ตกระทักนี่เว้นคักชนชนชนต้องไหลเปียงปลาต้องไหลไปไป เปียงปลาเปียงปลาต้องไหลต้องไหล อืม
น่าฮักตัว
อืมไม่นี่แหละ
พริกอันนี้เฮามันบ่จะเผ็ดดอก
หักน้ำมือเฮามีละหนึ่ง
เออเออ
เขาเจ้า
หิวเข่าแล้วเนาะแต่เช้าออกมันยากที่
ใช่เลยบัว
โอ้
เน่ผู้อยู่ช่วยกระเจ้า
มันดอกบัว
อืม
มายังไง
นี่อยู่เพื่อนว่าเขาจ่ายไปเชียร์เขาจ่ายมาชุดไทยแห้งก้อนหมูเลย
ตัวว่าไผได้ถือข้าวเจ้า
เอ้ยเขาว่าอะไร
คันเฮาบ่มักข้าวเจ้าเฮาก็บ่ดำเลยนะข้าวเจ้า
เอาเอ้ยน้ำ
เฮาเฮ็ดหมดเลยถึงข้าวเจ้า
บวงบวงได้บวงได้บวงได้ ถือบ่ได้นะถือบวงคนเดียวบ่ได้นะเออ
เฮาเฮ็ด
จำบ่ได้เต้
เฮาเฮ็ดหน้าช่องระบบไปเฮาข้าวเจ้าเข้าใจข้าวเหนียวเข้าใจ
จะมาบ่ได้จำเลย คือแล้วเราอยากเขาเจ้า อืม
เขาเฮายังอยากปนนะ
เฮาหงคัก
เนาะข้าวเจ้ายังอยากปนเนาะ
พ้นได้เลย
คนนี้พวกคนเดียว
โอ้พี่น้องกินแต่เช้าๆอ่ะ
เห็นบ่ คอยไปชี้กลางนะเจ้าไปชี้นี่มองเดียวกันนะนั่น
ที่มึงเรียกกันบ่
เออ เจ้ายังอะไรมูชี้ใหญ่แบบนี้
ลุกหน่อยเนาะไปมาทำหน่อยไป ช่องเธออะไรมันเขาเอามาให้ให้มันแน่นี่
เป็นน้ำเขาจ้า
มันเป็นน้ำงอ
บอบอบอ
พากันถือกินกับเรา
เป็นน้ำมัน
นั่นแต่ว่า ปลาตัว คนบ่มักเขาเจ้าเนาะพันศูนย์
บอมา
โอ้ปลา โต หิวข้าวจะจะทดพี่น้อง จนเก้าโมงสิบ สิบเอ็ดโมงจะได้กินข้าวโอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ ช่องเสือพยายามก็บ่ได้มันจะ พันเถากับพันชวนไปจังได อืม อืม ชอบบ้าจ่อ
มันกินบ่
หิวข้าวอ่ะ
มันกินบ่เขาจะ
อืม เขาบอกถึงกันแล้วบ่มาข้าวเจ้า
หุงเฮาเสือ
อะไรหมด
อืม
เอาบ่เผ็ดกบคือสิ่ง
ถึงบ่
ว้าวนะมันเผ็ดเผ็ด แต่มันจะสดหน่ำมันจะหาย
อืม เราพันชวนเนาะ เอามาเอาแต่ข้าวเจ้าเอาชวน
มันบอกมันบอกเช้าเธอเอาเธอเดียวนี่ละ
อืม เป็นได้แกงเดินใช่ปะ
โอ้ใครกลัวไม่ดีปากอยู่แล้ว
อืม
ต้นไม้บ้านนะครับเขาสิคือหมอภูเขามาเด้อ
อืม
ถือใดมาพร้อม
ได้ปะ
อืม
อืม
ไฟไฟพร้อม
คิดเสือใจแล้วเนาะ ไหนสลอง ผักแบบน้องเจ้าเลย ทานปลาหนักขนาดได้แบบนี้ อืมเพราะเขาเจ้า
มันมึงใคร
พักแล้ว
ดีงามนะครับ
นี่จะกลับมันนั่นนะ
อ่าหมูโดเนี่ย เอาบ้าง
แกเอาแน่แต่นี่อยู่
เอามามามา
มันเอาแต่ข้าวเหนียวแล้วมันแพ้ไม่ได้ข้าวเจ้า
ไปให้มาทู
อืม
มันยังอิ่มไว้อยากไว้
จะมามันเลยเด้เนาะ ปลาเนาะมันมันเนาะชน
เหมือนมัน
อืม
กับบอก มันชิมดู
หืม
อืม ผักมันหวาน
ยำด้วย
คักมัดนะ
อืม
จะชี้มือเห็ดคักมัด
อืมกัก
แรงให้สัวกับลุงใหม่
หืม
ต้มลูกใหม่
มีอย่างยาวเลยสดน้ำเนาะ
พาบ้านหรือบ่มาบ้าน
เนี่ย
พาปักเช่เลยบ่
ก็หมูปาน
ในนอร์เวย์
ไม่ได้เป็น ไม่บนไหนที่เป็นใช่
มองน้อยพอมองน้อยคงรักเติบ โอ้ยมันไม่บวง
ฮะเขาบ่อยากโสดไปไม่อยากเลย
โอ้
ไม่ชอบคน
เธอบอกคือนะ บอกเอานะเขาจ่าเขาเรียกเขาจ่ามนะ สุดท้ายเธอแหงไหวกว่าโม อาจูน
บอลีได้ไว้เฮาบ่ปานใดกับข้าวเจ้ากินก็ได้อยู่ ดำขาดดำใด เห็นว่าเฮาเฮ็ดเฮาใช้อาศัยกินผัดกินทอดเด้
คือแล้วเธอบอก
พวกน้องเขาทอดเขาผัดกินกับข้าวเจ้า
อืม โอ้คดออกลายเลยเกิดนี่เนาะ
โอ้โห
ห้อยสะ อืม วงเข่ากับพันโซนโมมากเขาจ่าปดเออ
เช็ดเนาะ
ที่ไปโอ้ขึ้นแล้วไปต่างกันนี่หมดกันเต็มแล้ว
อืมเช็ด เติด โอ้ เนาะถึงงานเท่ากันเด้ นี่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 ไม่ตอกเขาคือว่าอะไรเนี่ย เมื่ออื่นบ่เสียเที่ยว สองโคตรหน่อยง่ายซะเออ อู้ขักเนาะ
ช่องคนนี่ช่อง
เอาพี่น้องไม่แต่คำคำจะหน่อยนายพานศูนย์กับนายพานเถาหรือว่านายพานพีตำหาคนงามสีลงเซคือเก่าพานศูนย์
แมนแมน
เออลงเซเฮากับพานนั่นนั่น พานอนอดขึ้นเทิงบกลงเบิงบัดนี่เมื่อยลงน้ำเลยเพราะว่าน้ำมากแห้งอะไร
ไปทางอากาศ
เออ แต่ว่าไปช่วงนี้ยักเสียงพี่น้องคนหลายนายพานมาหลายหลายรุ่นบ่ทอดเกิบก็มีรุ่นทอดเกิบก็มีรุ่นเกิบเคสแอลว่าอันตราย
ไปเบิ่งเขาไปทางไหนน้ำฮักเป็นลาวคอยเหยียบเกือบบ่ใช่
อืม อืม และมื้อแรกสินอนมื้อแรกอีกคืนนึงเลยพี่น้องเอ้ยมื้อแรกนี่ไก่กงใหม่ใหญ่ อืมไปแล้ว เอาคำๆนึงที่ไปเลาะหากินลองเบิ่ง